เสมือนแมลงภู่เชยเกสรดอกไม้ พระพุทธภาษิต ยถาปิ ภุมโรปุพพัง วันนะคันทังหะเทหะเหทยัง ปาเลติรสมาดายะเอวังคาเมมุนีจเร เหมือนอย่างว่าภมรไม่ทำดอกสีและกลิ่นของดอกไม้ให้เสียหายชอกช้ำ เชยแต่เกสรแล้วบินไปฉันใด มุนีคือผู้รู้ผู้สงบเที่ยวไปในบ้านไม่กระทบศรัทธาและโภคะของเขาฉันนั้น อธิบายความ คำว่าภมรใน พระคาถานี้ ท่านหมายเอาสัตว์ที่อาศัยเกสรดอกไม้ทำน้ำหวานทุกชนิดเช่นแมลงผึ้งเป็นต้น สัตว์เหล่านั้นเมื่อต้องการน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ก็บินไปดื่มรสหวานจนพอแก่ความต้องการแล้ว คาบเอารสที่ต้องการไปสะสมไว้เป็นน้ำผึ้ง ไม่ทำสีกลิ่นและสันฐานของดอกไม้ ให้เสียหรือชอกช้ำ พระผู้เข้าสู่สกุลของชาวบ้านก็ควรทำตนเช่นภมรนั้น คือไม่ทำศรัทธาและโภคะของชาวบ้านให้เสื่อม ทำอย่างไรเรียกว่าทำศรัทธาให้เสื่อม ตอบว่า ไม่ตั้งตนอยู่ในความบริสุทธิ์เยี่ยงสมณะที่ดี ไม่สำรวมกายวาจาใจด้วยดี มีความมากๆในลาภ ไม่รู้จักประมาณในการรับปัจจัย และในการบริโภคปัจจัย เป็นผู้ขนองกายวาจา เมื่อชาวบ้านเห็นอาการอย่างนี้ศรัทธาก็ถอย ไม่ถอยเพียงแต่ในสมณะเช่นนั้นแต่ทำให้เขาลดความมั่นคงในพระ รัตนตรัยอีกด้วย พระไม่ตั้งอยู่ในความบริสุทธิ์หนึ่งหญิงเสเพลหนึ่งชายไม่มีสัจจะหนึ่ง ท่านว่าไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้ เพราะจะนำความเดือดร้อนมาให้ ผู้ประพฤติตรงกันข้ามชื่อว่าทำศรัทธาของชาวบ้านให้เจริญ ส่วนอาการกระทบโภคะทำโภคะให้เสื่อมนั้น คือการทุศีลของพระ โภคะที่ชาวบ้านถวายแก่พระทุศีลย่อมไม่มีผลมากเหมือนหว่านพืชในนาเลวโภคะย่อมเสื่อมไปเปล่าไม่มีผลเท่าที่ควร ส่วนการเข้าสู่สกุลของพระผู้มีศีลชื่อว่า ทำโภคะของทายกให้เจริญเพราะทานอันเขาหว่านลงแล้วในท่านผู้มีศีลย่อมมีผลงอกงามเหมือนพืชอันหว่านลงแล้วในนาดี พระดีย่อมไม่เบียดเบียนชาวบ้านดังกล่าวมานี้ พระศาสดาตรัสพระพุทธภาษิตนี้ขณะที่ประทับอยู่ณเชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภเศรษฐีผู้ตระหนี่คนหนึ่งในเมืองราชคฤห์ ซึ่งพระมหาโมคคัลลานะไปโปรดให้กลับเป็นผู้มีศรัทธามีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องเศรษฐีชื่อโกศิยะผู้มีความตระหนี่ เศรษฐีคนนี้อยู่ที่นิคมสักกระ ไม่ไกลกรุงราชคฤห์นัก เขามีทรัพย์80 โกฏ แต่ตระหนี่เหลือเกิน ไม่เคยให้แม้แต่น้ำมันสักหยดเดียวแก่ใคร และไม่ค่อยบริโภคเอง ทรัพย์ของเขาไม่อำนวยประโยชน์แก่ตนเองบุตรภรรยาและแก่ใครๆเลย วันหนึ่งเศรษฐีกลับจากเฝ้าพระราชาเห็นคนบ้านนอกคนหนึ่งกำลังกินขนมเบื้องอยู่ นึกอยากกินบ้าง เมื่อมาถึงบ้านก็ไม่กล้าบอกภรรยา เพราะกลัวว่าเมื่อภรรยาทำขนมเบื้อง คนเป็นอันมากในเรือนรู้เข้าก็จะขอกินด้วยจะหมดเปลืองมาก จึงอดกลั้นความอยากไว้ แต่ความอยากก็ไม่ได้หมดไป เมื่อหลายวันเข้าก็ผอมลงทุกที หมดกำลังเข้าห้องนอนคิดถึงขนมเบื้อง แม้ทุกอย่างนี้แล้วก็ไม่ยอมบอกภรรยาหรือบุตรเพราะกลัวเสียทรัพย์ ภรรยาเข้าไปถามว่าป่วยเป็นอะไรเขาบอกว่า ไม่ได้เป็นอะไร พระราชากริ้วหรือภรรยาถามไม่เขาตอบ คนที่บ้านเช่นบุตรคนใช้เป็นต้นทำให้ไม่พอใจหรือ ไม่ ท่านอยากอะไรหรือเขาอยากบอกว่าอยากกินขนมเบื้อง แต่กลัวเสียทรัพย์จึงทำเฉยเสีย เมื่อภรรยาอ้อนวอนถามหนักเข้าจึงบอกว่า ฉันอยากกินขนมเบื้อง ภรรยาของเขาหัวเราะเห็นเป็นขันที่เศรษฐีมีทรัพย์ถึง80 โกฏคือ800 ล้าน แต่ต้องป่วยเพราะอยากกินขนมเบื้องซึ่งคนจนๆก็กินได้ เท่านั้นเองหรือภรรยาถามก็เท่านั้น ทำไมคุณไม่บอกฉันเอาเถอะฉันจะทำขนมเบื้องให้พอแจกคนทั้งนิคม เศรษฐีทะลึ่งพรวดขึ้นนั่งด้วยความตกใจและกล่าว ไร้สาระเรื่องอะไรจะต้องไปเลี้ยงเขาเขาทำงานเพื่อตัวเขาเองก็ต้องกินของตนเอง ถ้ากระนั้นฉันจะทำให้พอแจกคนในตรอกนี้ อย่าเลยแม่คุณใครๆรวมทั้งฉันด้วยรู้แล้วว่าเธอรวยมีทรัพย์มาก ถ้าอย่างนั้นขอทำให้พอกินกันทั้งเรือน ฉันรู้มานานแล้วว่าเธอน่ะอัธยาศัยกว้างขวางนักเศรษฐีประชด ถ้าอย่างนั้น ขอทำให้พอแก่ลูกเมียโอ้ยอย่าเชียวพวกลูกๆไม่จำเป็นต้องกินขนมเบื้องหรอก ถ้าอย่างนั้นจะทอดให้พอแก่เราสองคน เศรษฐีนิ่งไปครู่หนึ่งในที่สุดกล่าวว่า เธอกินขนมเบื้องเป็นด้วยหรือ ภรรยาหัวเราะพลางกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นจะทอดให้พอคุณรับประทานคนเดียว อย่างนั้นสิเศรษฐีว่าแต่เธอจะทอดที่ไหนล่ะ ก็ห้องครัวของเรามีทอดในห้องครัวสิคุณก็ ไม่ได้ ทอดที่นั่นเดี๋ยวคนอื่นรู้เข้าก็จะต้องอยากกินด้วยไม่ดีเอาอย่างนี้ดีกว่าเธอเลือกข้าวสารหักๆอย่าเอาข้าวสารดีเตานมเนยใสน้ำผึ้งน้ำอ้อยอย่างละนิดอย่างละหน่อย ขึ้นไปบนชั้นที่7แล้วทอดที่นั่นฉันจะนั่งกินคนเดียว ภรรยาให้ทาสีถือเอาเครื่องอุปกรณ์ต่างๆในการทำขนมเบื้อง ขึ้นไปบนชั้นที่7เศรษฐีตามขึ้นไปปิดประตูใส่ลิ่มตั้งแต่ประตูแรกเรื่อยขึ้นไป ภรรยาของเขาติดไฟเริ่มทอดขนมเบื้อง วันนั้น พระศาสดาทรงตรวจดูอุปนิสัยของเวไนยสัตว์เวลาใกล้รุ่ง ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติผลของเศรษฐีและภรรยาแล้วตรัสเรียกพระมหาโมคคัลลานะมาแต่เช้า แล้วให้พระมหาโมคคัลลานะไปชักจูงเศรษฐีโกสิยะ ที่สักกระนิคม พระองค์และพระ500จะคอยเสวยขนมเบื้องอยู่ที่วัดเชตวัน พระมหาโมคคัลลานะไปที่นั้นด้วยฤทธิ์ไปยืนอยู่ที่หน้าต่างของเศรษฐี โกสิยะเหลือบไม่เห็นก็ตกใจ พึมพำว่า เราอุตส่าห์ขึ้นมาทอดขนมถึงชั้นที่7ก็เพราะกลัวบุคคลประเภทนี้แล้วก็หลีกไม่พ้น จึงพูดออกไปว่า สมณะท่านอยู่ทำไมในอากาศนอกหน้าต่าง แม้จะจงกรมอยู่ในอากาศก็จะไม่ได้อะไร พระเถระจงกรมกลับไปมาอยู่ในอากาศ เศรษฐีกล่าวอีกว่า ท่านจงกรมจะได้อะไรต่อให้นั่งสมาธิบัลลังก์บนอากาศก็จะไม่ได้อะไร พระเถระได้นั่งสมาธิบัลลังก์ เศรษฐีกล่าวว่า แม้บังหวนควันก็จะไม่ได้อะไร พระเถระบังหวนควัน เศรษฐีไม่กล้ากล่าวว่า แม้ท่านให้ไฟลุกขึ้นก็จะไม่ได้อะไร เพราะกลัวไฟไหม้ปราสาท คิดว่าสมณะนี้คงจริง ไม่ได้คงไม่ไปแน่เราควรให้สักหน่อยหนึ่งดังนี้แล้วกล่าวกับภรรยาว่า จงทอดขนมชิ้นเล็กๆให้เขาสักชิ้นหนึ่ง ภรรยาหยอดแป้งลงในกระทะเพียงนิดเดียว แต่ขนมกลับกลายเป็นชิ้นใหญ่ พองขึ้นเต็มถาด เศรษฐีเห็นแล้วคิดว่า คงจักหยิบแป้งมากไปจึงตักแป้งด้วยมุมทัพพีเองทีเดียว ขนมกลับใหญ่กว่าชิ้นก่อนเสียอีก เขาเกิดเบื่อหน่ายจึงให้ภรรยาหยิบขนมสักชิ้นหนึ่งในกระเช้าให้พระไป เมื่อภรรยาหยิบปรากฏว่าขนมในกระเช้าติดกันหมดแยกไม่ออก นางจึงบอกสามี คราวนี้ สองสามีภรรยาก็ช่วยกันดึงขนมจนเหงื่อท่วมตัวก็ไม่ออก ความหิวหายไปเขาจึงกล่าวกับภรรยาว่า เขาหมดหิวแล้วมอบให้สมณะไปเถิด นางฉวยกระเช้าได้นำขนมเข้าถวายพระเถระ พระมหาโมคคัลลานะแสดงธรรมให้ฟังมีพรรณนาถึงคุณพระรัตนตรัย และแสดงถึงอานิสงส์แห่งทานเป็นต้นให้แจ่มแจ้ง เหมือนบุคคลมองเห็นดวงจันทร์ในท้องฟ้า เศรษฐีและภรรยาเลื่อมใสนิมนต์ท่านฉันอาหารบนบัลลังก์ของตนแต่พระเถระกล่าวว่า บัดนี้พระศาสดาและภิกษุจำนวน500คอยเสวยอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี หากท่านเศรษฐีต้องการเฝ้าพระศาสดา ก็ให้ภรรยาถือขนมไปเถิดจักนำไปเฝ้าพระศาสดา ท่านผู้เจริญระยะทางไกลอย่างนี้จะไปให้ทันเวลาได้อย่างไร ข้อนั้นเป็นหน้าที่ของอาตมาภาพ พระเถระตอบ แล้วท่านก็นำเศรษฐีและภรรยาไปด้วยฤทธิ์ของตน เสมือนหนึ่งว่า เศรษฐีลงจากปราสาทแล้วถึงวัดเชตวัน ขนมเพียงกระเช้าเดียวเลี้ยงพระถึง500เศษก็ไม่หมดให้คนวัดกินอีกก็ไม่หมด พระศาสดารับสั่งให้ทิ้งขนมที่เหลือที่ใกล้ซุ้มประตูวัดเชตวันนั่นเอง สถานที่ตรงนั้นเรียกกันต่อมาว่าเงื้อมขนมเบื้อง พระศาสดาตรัสอนุโมทนาให้เศรษฐีและปัญญา ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว หลังจากนั้นเศรษฐีได้สละทรัพย์เป็นอันมากออกจำแนกแจกทาน บำเพ็ญกุศลสาธารณประโยชน์ทำทรัพย์อันไม่มีสาระให้มีสาระ เย็นวันนั้นภิกษุทั้งหลายสนทนากันพรรณนาถึงอานุภาพของพระมหาโมคคัลลานะ พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสสรรเสริญพระเถระว่า ธรรมดาภิกษุผู้ฝึกฝนอบรมตระกูล ควรเป็นเช่นพระมหาโมคคัลลานะ ไม่กระทบศรัทธาและโภคะของสกุล ให้สกุลรู้คุณพระรัตนตรัยและอานิสงส์แห่งทานเป็นต้น เหมือนภมรไม่ให้ดอกไม้ชอกช้ำ ดื่มแต่น้ำหวานดังนี้แล้วตรัสว่า ยถาปิภมโรปุพพังเป็นอาทิมีนัยยะดังอธิบายมาแล้วแต่ต้น